เดือนพฤศจิกายนทำคลิปไปแล้ว 2,700 คลิป ค่าคอมอยู่ที่ประมาณ 70,000 บาท ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ปัญหาเยอะแต่ยอดก็ไม่ได้ตกลงมากคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดเรื่องอันที่ 1 ถ่ายคลิปยังไงให้ได้เยอะๆ 2,700 คลิปมันก็ตกคลิปละ 100 ถูกปะไม่ตกคลิปละ100 ตกทำวันละ100โดยประมาณ ถ่ายยังไงให้ได้วันละ100คลิป อันที่2ถ่ายเยอะๆ อัพเยอะๆ TikTok มันไม่แบนหรอ อันที่3ใช้โปรแกรมอะไรตัดต่อกล้องอะไรตัดต่ออันที่1ถ่ายอะไรให้ได้เยอะๆ วิธีถ่ายให้ได้เยอะๆนะ คือเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูสมมติอันนี้เป็นกล้องนะ กล้องที่ผมถ่ายคือกล้อง GoPro GoPro ก็คือเป็นกล้องน้อยๆ ข้อดีของมันคือมันสามารถกดถ่ายได้เลยนี่นะ กดแบตหมดออกมาเนี่ย เคล็ดลับการถ่ายสมมติ เนี่ยกดปุ๊บมันจะเป็นหน้าจออย่างเงี้ยมันสามารถตั้งหน่วงเวลาได้3วิผมก็จะตั้งไว้3วิตั้งปุ๊บสมมติถ่ายนะสมมติขายแหวนขายแหวนขายแหวน โอ้โหผมได้แหวนอันนี้มาครับแบบว่างานสวยมากเลยนะแหวนอันนี้โอ้โหดูดิโอ้โหใส่แฟนแล้วแบบใส่แล้วแบบว่าแฟนถามว่าซื้อมาที่ไหนตอนแรกผมก็บอกว่าโอ้โหซื้อมาจากในเน็ตแฟนก็ไม่เชื่อในเน็ตจริงๆแฟนถามว่าซื้อที่ไหนบอกว่าซื้อมาจาก TikTok Shop ส่งลิงก์ให้แฟนดูแฟนบอกมันไม่น่าเชื่อนะว่าราคาถูกขนาดนี้มันจะขนาดนี้ใครสนใจผมปักตะกร้าให้แล้วครับ นี่เห็นไหม ถ่ายประมาณเนี้ย ถ่ายประมาณเนี้ย หรือแบบว่าสมมติขายไฟโซลาร์เซลล์ถ่ายโอ้โหหน้าบ้านเนี่ย หน้าบ้านมืดมากเลยตอนดึกอ่ะจะเรียกช่างมาติดช่างก็ไม่ว่างสักทีนี่ได้ตัวนี้มาครับไฟโซลาร์เซลล์โอ้ติดตั้งไม่ยากเลยนะเนี่ยเอาแผงไปขึ้นหลังคาเอาโคมมาส่องกลางวันชาร์จกลางคืนติดเองโอ้โหอันนี้ร้านนี้ตรงปกเลยนะใครอยากได้ร้านเดียวกับผมนะผมปักตะกร้าให้เลยโอ้ลองมาหลายร้านร้านนี้ถูกใจมาก เนี่ย แล้วก็กดถ่ายกดหยุดแค่นี้ วิธีการตัดต่อก็คือตัดหัวตัดท้ายออกแล้วก็ไป process เสียงออกอะไรอย่างเงี้ยคำว่าตัดหัวตัดท้ายมันจะมีเสียงที่แบบว่าอันนั้นออกแล้วก็มีตอนท้ายออกตัดหัวตัดท้ายเป็น เนี่ยแล้วเราก็ไป process เสียงออกแล้วเราก็อัพลงไปเลย แล้วพออัพปุ๊บเราไม่ต้องไปทำปกใหม่เพราะว่าปกอ่ะก็คือภาพที่เราใส่แคปชั่นลืมบอกเอาใส่แคปชั่นไปด้วยเนี่ยแค่เนี้ย คือ1ชั่วโมงนะอ่ะ1ชั่วโมงอ่ะในการถ่ายอ่ะ1ชั่วโมงถ่ายได้ประมาณของผมนะถ่ายได้ประมาณ60คลิปสบายๆเลย เคยทำสถิติ70นาทีจ่ายถ่ายได้ประมาณ100กว่าคลิป ก็คือคลิปนึง30วิบางคนบอกว่าคลิปไม่มีคุณภาพหรอไม่มีคุณภาพหรอไม่มีคุณภาพบ้านป้าแกนะคือแยกให้ออกว่าคลิปสั้น คลิปสั้นที่เจาะ ตรงประเด็นกับคลิปไม่มีคุณภาพ คือถ้าเกิดไม่มีคุณภาพมันต้องขายไม่ได้ถูกปะมันต้องติดศูนย์ติดวิวติดวิวติดศูนย์ติดอะไรอย่างเงี้ยผมเห็นมาหลายรายแล้วคลิป ด่าชาวบ้านเขาคลิปไม่มีคุณภาพตัวมันเองแม่งติดศูนย์ติดหลักสิบสมน้ำหน้ามึงต้องทำอย่างนี้เว้ย คุณต้องเข้าใจคำว่าคุณภาพก่อนคุณภาพไม่เท่ากับความยาวคุณภาพไม่เท่ากับการตัดต่อคุณภาพขึ้นอยู่กับว่าทำแล้วมันขายได้ไหม ต่อให้วิวดีขนาดไหนแต่ถ้าขายไม่ได้สักพัก TikTok ก็นำส่งบางคลิปน่ะวิวอาจจะแค่หมื่นวิวแต่ขายได้เยอะมันก็จะนำส่งคลิปนั้นเนี่ยอันนี้คุณภาพใน เป็นคลิปที่แบบว่าติดตะกร้าแยกให้ออกนะ คลิปบางคลิปแม่ง15วิขายได้เป็นหมื่นก็มี15วิไม่มีคุณภาพหรอ มีมันขายได้เป็นหมื่นบางคลิปทำมาแบบ3นาทีตัดต่อแบบโอ้โหคัดสากภาคตรงภาคเสียงยังดีแต่ขายไม่ได้เพราะว่าอะไร ก็คุณคิดว่ามันมีคุณภาพไงปัญหาของการขายของ TikTok ก็คือไม่เข้าใจแผนการตลาดไม่เข้าใจอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งผมสอนไปหมดแล้ว สอนไปสอนเสียตังค์กักคือการตลาดแบบ marketing แบบสูงๆอะนะผมเก็บไว้ขายคอร์สบ้างดิ เฮ้ยเดี๋ยวตอนแรกสอนคอร์สสดไปเดี๋ยวผมจะเอามาพูดให้ฟังในคอร์สหนังสือก็ได้ตอนนี้เผื่อใครไม่รู้ผมมีหนังสือนายหน้า TikTok หนังสือเล่มเนี้ยมันแพงกว่าชาวบ้านเขา 200-300 ผมเล่มละ499 บาทซื้อได้ที่โชว์เคส แต่มันดีตรงที่มันแถมคอร์สเรียนออนไลน์เดี๋ยวผมจะเพิ่มตอนแรกกูจะไม่แถมนะ เดี๋ยวผมจะเพิ่มในส่วนของการตลาดที่ควรรู้แนวทางการปั้นช่อง ในเพิ่มในเดือนมีนาให้นะสำหรับหนังสือก็เดือนที่แล้วผมอัปเดตในเรื่องของการถ่ายเร็วๆเนี่ยคือใครอยากรู้นะถ่ายเร็วๆใช้อะไรถ่ายโปรแกรมอะไรถ่ายพูดยังไงเนี่ย ผมมีเป็นคลิปความยาว3ชั่วโมงถ้าซื้อหนังสือคุณจะได้เข้ากลุ่ม พอคุณเข้ากลุ่มปุ๊บมันก็จะมีอยู่ในนั้นตั้งแต่การถ่ายคลิปเลยนะการถ่ายคลิปถ่ายให้ดูว่าถ่ายยังไงแล้วก็ตัดต่อตัดให้ดูนะว่าใช้โปรแกรมตัดเข้าตรงโน้นคนนี้ตัด export มาแล้วก็เอามาอัพ ปักตะกงปักตะกร้าอะไรอย่างเงี้ยปักทำให้ดูหมดซื้อหนังสือนะที่โชว์เคส ที่โชว์เคส ไปซื้อได้คือซื้อก่อนรู้ก่อนนะเนื้อหามันก็อัปเดตเรื่อยๆเล่มละ499 บาทหนังสือค่าคอม100ด้วยนะ คือให้ค่าคอม 20% ถ้าเกิดคุณเอาไปปักตะกร้าก่อนก็ได้ค่าคอมมาต่อเนี่ยคือเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องศาสตร์และศิลป์ เป็นเรื่องศาสตร์และศิลป์ GoPro เนี่ยใช้ได้หมดนะ GoPro 10 GoPro 11 ไม่ต่างกันมาก GoPro 10 มันจะมีเลนส์นอนช่อมันจะเป็นแบบเป็นเลนส์ระยะ tele GoPro 11 มันจะมีเลนส์ Hyper View มันจะแบบโอ้โหมุมโคตรกว้างเลยผมชอบ GoPro 11 GoPro 11 ก็ตัวละประมาณ 8,000 อะไรอย่างเงี้ยใช้โค้ดลดได้มา 7,500 7,800 ถือว่าคุ้มนะเพราะว่าหลายคนเนี่ยไปซื้อมือถือไปซื้อ iPhone กล้องผมเอาไว้ลองขาตู้อ่ะจริง กล้องมันไม่ค่อยชัด จริงถ้าไปซื้อ iPhone นะไปซื้อ mirrorless ดีกว่าอุปกรณ์ที่ใช้ถ่ายนะอยากได้ชัดๆนะ mirrorless กับเลนส์ราคาถูกกว่า iPhone นะผมเอาไปลองขาตู้เสื้อผ้ามันแบบ มันถ่ายไม่ชัดนะอันนี้ไม่ได้อคตินะแฟนผมก็ยังบอกเลย มัน iPhone รุ่นใหม่แล้วเหรอ ครูของลูกซื้อมามันไม่เห็นจะสวยอะไรเลยถ่ายมันก็แบบ สำหรับผมมันคือเขาไปเจอคือถ้าเกิดคุณไม่เคยใช้กล้องดีๆนะไม่เคยใช้กล้องแบบกล้องโปรกล้อง DSLR Semi Pro อะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะรู้สึกว่ากล้องมือถือแม่งสวยแต่ถ้าเกิดคุณเคยใช้ DSLR แม่งกล้องมือถือเอาไปลองขาตู้เสื้อผ้า เนี่ยถ้าเกิดถ่ายเร็วๆเนี่ยนะ ถ่ายเร็วๆใช้ GoPro GoPro เป็นภาพ 4K ไม่ต้องมีการสั่นด้วย คือถ้าเกิดใช้มือถือแล้วถ้าเกิดเราเดินถ่ายแม่งภาพตุกภาพเคลื่อนไหวอันเนี้ยข้อดีคือมันน้ำหนักเบาผมลองและถ่ายเร็วๆถ่ายนานๆเนี่ยคืออันนี้ เพราะว่าอะไร การที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ การที่คุณใช้มือถืออะเวลาคุณเดินแม่งยังไงก็สั่นต่อให้มันมีแกนสั่น2แกน3แกนมือถือมันก็สั่นคุณต้องใส่ gimbal พอใส่ gimbal ปุ๊บราคา gimbal ก็ประมาณ 2,000 กว่าเดี๋ยวผมจะซื้อมาใส่กล้องเนี่ยผมจะเดินถ่ายไงแต่มันหนักไงแต่ GoPro น่ะหนักประมาณไม่ถึงครึ่งขีด gimbal แม่งหนักกว่า GoPro อ่ะคุณสามารถเดินถ่ายได้เลยนี่ปุ๊บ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 แล้วมันไม่หนักมันจะถ่ายได้ไม่เมื่อย ข้อดีของ GoPro นะคือมันถ่ายได้ไม่เมื่อยภาพตอนกลางวันโอเคข้อเสียคือตอนกลางคืนมันไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดอยากได้แบบชัดสุดๆเลยนะก็คือ mirrorless R50 ที่ผมถ่ายนะ ในช่องขายของที่ผมถ่ายจะมีอยู่2ตัวกองมีอยู่3ตัวคือ GoPro 10 GoPro 11 ภาพไม่ต่างกันมากแล้วก็ไอ้ที่แบบดูชัดๆหน่อยดูโฟกัสแบบเทพๆหน่อยอันนั้นเป็น mirrorless ใส่เลนส์ mirrorless ไอ้ R50 ตัวละ 20,000 กว่าใส่เลนส์อีก 30,000 กว่าก็ 50,000 แม่งราคาเท่า iPhone แต่เลนส์ซื้อมานานแล้วไง ซื้อมาสมัยแบบ ประมาณเกือบ10 ปีแล้ว Sigma เลนส์ Sigma 18-35 ตอนนั้นซื้อมาถ่ายพิตตี้มอเตอร์โชว์ ตอนนี้เลิกแล้วมีเมียเป็นตัวเป็นตนแล้วก็แบบเลิกถ่ายเนี่ย แต่กล้องอัพเรื่อยๆเวลาซื้อกล้องนะเลนส์มันจะใช้ได้ตลอดซื้อเลนส์ดีๆไปเลยระหว่างกล้องดีๆกับเลนส์ดีๆผมแนะนำให้ซื้อเลนส์ดีๆไปเลยเพราะว่ากล้องคุณเปลี่ยนเรื่อยๆไอ้เลนส์ตัวนี้ผมเปลี่ยนกล้องมาแล้ว3ตัวเพราะว่ากล้องมันจะมีเทคโนโลยีใหม่มาเรื่อยๆอย่างเช่นกล้องตัวแรกๆอ่ะมันจะถ่ายได้แค่ไม่ได้ 4K ที่ซื้อตัวใหม่ R50 เพราะว่ามันถ่าย 4K ได้ ไอ้ตัว 760D มันถ่ายไม่ได้เนี่ยกล้องเทคโนโลยีมันจะใหม่มาเรื่อยๆแต่เลนส์นะซื้อไปเลย8 7 8 ปีอันนี้อุปกรณ์นะคือพูดง่ายๆถ่ายเร็วใช้ GoPro ถ่ายแบบชัดๆใช้ mirrorless มือถือก็ถ่ายได้นะแต่มัน ผมว่าตอนย้ายไฟล์อะไรอย่างเงี้ยคือต้องบอกอย่างนี้ถ้าเกิดคุณทำสเกล ถ่ายวันละ100คลิปติดต่อกันเนี่ย เนี่ย2เดือนมาเนี่ยผมถ่ายมาแล้วประมาณ 5,000 ประมาณเฉลี่ยวันละ100คลิปถูกปะมกราผมถ่าย 3,300 ไอตัวเนี้ย 2,700 6,000 คลิป2เดือนที่ผ่านมาผมถ่าย 6,000 คลิปวิธีถ่ายเร็วๆที่สุดนะคืออย่างที่ผมบอกผมมั่นใจว่ามันไม่มีใครถ่ายเร็วและหลากหลายเท่าผมมันอาจจะมีคนถ่ายเร็วกว่าผม ใน TikTok มันมีคนถ่ายได้เยอะกว่าผมแต่มันเป็นภาพเดิมๆอะไรเดิมๆมันก็ติด10ติดอะไรไปมันก็ขายค่าคอมไม่ได้เยอะอะไรมากผมเป็นคนที่ถ่ายเยอะแล้วก็มีความหลากหลาย หลากหลายก็ตอนหลังๆไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะว่าสินค้าตัวอย่างผมฟรี <laughs> เนี่ยเมื่อวันก่อนเนี่ยสินค้าตัวอย่างค้างอยู่35อันมาใหม่นะ35อันยังถ่ายไม่ครบเลยตอนนี้ก็ถ่ายไป สินค้าตัวอย่างผมไม่น่าจะทำต่ำกว่า100ชิ้นแล้วอะคือผมแค่เอาสินค้ามาถ่ายวันละชิ้นมันก็มีความหลากหลายแล้วคือตอนหลังมันจะยิ่งง่ายขึ้นง่ายขึ้น TikTok นะสำหรับคนที่ทำมันจะยากแค่ตอนแรกตอนแรกยากตรงที่เอ๊ะกูเอากล้องอะไรถ่ายดีวะเอ๊ะ กูเอาอะไรมาเอ๊ะกูจะถ่ายยังไงให้มันดูหลากหลายอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดคุณอยากเห็นพัฒนาการของผมตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้นะผมบันทึกลงไว้ในกลุ่ม ในกลุ่มไหนวะ กลุ่มหนังสือ กลุ่มหนังสือ499 บาทซื้อได้ที่ showcase showcase มันมีอยู่อะหนังสือในหน้า TikTok บางครั้งมันอาจจะ488นะหน้า ที่มันเขียนว่า ฟรีคอร์สเรียนออนไลน์อะเป็นหน้ารูปหน้าผมหนังสือใน showcase มีอยู่เล่มเดียวอะ เนี่ย คือช่วงแรกอะมันจะยาก TikTok อะบอกได้เลยยากยอมรับเลยว่ายากแต่หลังๆเนี่ยมันง่ายในส่วนของการสลับสินค้า การถ่ายไม่ให้ติดศูนย์ไม่ให้ติดนะสลับมุมสลับอะไรต้องผมไม่ต้องสลับมุมแค่สลับสินค้าแม่งก็อันนั้นแหละแต่ตอนหลังอะต้องสลับสินค้าด้วยมุมด้วยเพราะว่าบางคนเนี่ยผมเห็นแล้วหน้า เลย อันแรกถือกล้อง อันที่สองถือแหวน อันที่สามถือปากกา คุณดูดิคุณดูความแตกต่างนะ คุณลองจับภาพแชะ อันแรกถือกล้อง จับภาพไว้แคปไว้เลย อันที่สองถือปากกา อันที่สามถือตุ้มหู อ่ะคุณลองเอาภาพมาซ้อนกันนะมันแทบจะไม่มีความแตกต่างเลยมันแตกต่างแค่สินค้าที่ซื้อนี่แหละคือการทำให้หลายคนติดศูนย์ ใน ติดศูนย์ติด10ติดอะไรอย่างเงี้ยในเดือนในคือเมื่อก่อนอ่ะเราสลับสินค้าได้เดี๋ยวนี้คุณต้องสลับสินค้ายันสลับมุมเผลอๆก็ต้องเปลี่ยนเสื้อแต่ผมไม่ได้เปลี่ยนเสื้ออะไรขนาดนั้นอย่างผมว่าผมจะถ่ายแบบว่าวันนึงถ่ายมาเยอะๆถ่ายมาพอ10วันปุ๊บก็จะได้เสื้อ10ตัวแต่ก็เอาจะมาสลับกัน เนี่ยผมจะใช้ประมาณนี้แล้ว เดือนที่แล้วยอดตกก็จริงแต่ผมก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะนะครึ่งเดือนหลังผมใช้เด็กถ่ายหมดเลยโหชีวิตกูสบายเนาะ เนี่ยเดือนที่แล้วผมจะค่อนข้างว่างเยอะ จะลงคลิปอย่างเดียวเรื่องการถ่ายเนี่ยผมจะให้เด็กถ่ายเมื่อก่อนต้องถ่ายวันละ100ป่ะในเนี้ยตอนนี้ผมมีคนทีมงานทั้งหมด5คนนะ ผมอาจจะไม่ได้เป็นโค้ชที่แม่งค่าคอมเป็นหมื่นเป็นแสนเอ้ยเป็นหมื่นอยู่แต่ยังไม่ถึงแสนอาจจะได้เป็นเดือนที่แล้วเกือบถึงเดือนมกราเกือบถึงเดือนที่แล้วก็ห่างไปเยอะอยู่เพราะว่ามันมีปัญหาเยอะผมอาจจะไม่ได้โค้ชที่ได้ค่าคอมเป็นแสนอะไรแต่ผมเป็นโค้ชที่ขี้เกียจ ผมใช้ลูกน้องถ่าย5คน5คน มันจะได้ความหลากหลาย ถ่าย5คน เอ้ยไม่ใช่ถ่าย4มีคน5คนช่วยงานกัน5คนนี้ตัดต่อหมดเลยแล้วก็มี4คนถ่ายคลิปเห็นปะรวมผมด้วยก็เป็น5คนเอามาถ่ายลงช่องเดียวมันจะมีความหลากหลายเสียงคนละเสียงช่างมันเพราะว่าช่องนี้มันไม่ได้ตัวตนอะไรมากมันเป็นสินค้าในบ้านสินค้าในบ้านสินค้าทั่วไปคนก็มาดูแล้วก็ซื้อส่วนมากคนดูคนไม่ได้ติดตามมาหรอก คนดูคือคนที่แบบเนี่ยอยากได้กล้องเปิดรีวิวมาเนี่ยรู้เรื่องการตลาดอยากรู้เรื่องการตลาดก็ อะไรวะอยากรู้เรื่องการตลาดก็เขาเรียกว่าเหี้ยอะไรวะ เราอยากรู้เรื่องการตลาดนะ ก็ในหนังสือเฮ้ยผมไม่ต้องสอนใหม่นี่หว่าผมเมื่อวานผมสอนสดแต่ผมตัดในเรื่องการตลาด 3S มาให้ดู ว่ามันใช้ได้ผลจริง เนี่ย แล้วก็เนี่ย ถ่ายเร็วใช้กล้องตัดต่อ ตัดเองแต่หลังๆใช้เด็กถ่ายทุกวันนี้กูทำอะไรมั่งวะทุกวันนี้ผมมานั่งลงคลิปอย่างเดียวแล้วก็มาพูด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 แล้วก็มาขายคอร์ส คือแบบระบบมันลงตัวแล้วไงคือทุกวันนี้ไม่ต้องถ่ายใช้เด็กลงคลิปยังได้เลยแบบนอนเฉยๆยังได้เลยแบบคือมึงให้มึงถ่ายมึงถ่ายมึงอัพแต่เดี๋ยวจะไม่มีอะไรทำไงก็นั่งลงคลิปเล่นสักหน่อย ลงคลิปมันเป็นอะไรที่ยากที่สุดไม่ได้เป็นอะไรที่ยากที่สุดเป็นอะไรที่ ต้องฝึกมากที่สุดง่ายสุดคือการตัดคลิป เห็นปะฉะนั้นนะผมเลยไม่ตัดไงมันง่ายเกิน ฉะนั้นนะคุณก็ไม่ต้องตัดมันก็ง่ายเกินแล้วก็รองมาก็คือการถ่ายเพราะว่าผมฝึกเด็กตัดคลิปก่อนแล้วก็มาฝึกเด็กถ่าย ต่อไปตอนเนี้ยเดือนเนี้ยผมฝึกเด็กลงคลิปอยู่แต่แม่งสอบอีกแล้วเนี่ยเด็กมหาลัยมันเบื่อชิบหายเลยเดี๋ยว midterm เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวให้มันสอบเสร็จก่อนนะผมจะให้มันลงวันละ100คลิป เนี่ยแล้วถ้าเด็กลงคลิปแล้วว่าผมก็จะว่างแล้วพอผมว่างปุ๊บผมก็จะเปิด private private คอร์ส999เอ้ยไม่900ก็ไม่ได้แค่900 10,000 9,999เรียน ที่อื่นขอให้เรียนวันนึงผมเรียนแม่ง2วันเลย วันนึงเรียนวันนึงแต่ถ้าเกิดไม่พอก็มาต่ออีกวันนึงได้ ก็ private จะได้อะไรเหรอนี่โปรโมทคอร์สแม่งเลยขายคอร์สแม่งเลยกูว่า private เหรอท่านจะได้สินค้าฟรีไม่ได้ให้ฟรีไม่ได้ให้ฟรีนะจะได้ถ่าย ถ้าเกิดไม่มีกล้องกูให้ยืม ผมวางแผนไว้นะ วันที่2อาจจะให้ถ่ายสินค้าล้วนเลย วันหนึ่งถ่ายให้ได้สัก500คลิป เอ้ยไม่ได้หรอกแม่งเหนื่อย วันแรกถ่ายสัก500วันที่2ถ่ายเอ้ยสบายสบายเรียนไปแล้วก็ถ่ายแล้วก็พักแล้วก็เรียนผมจะวางแผนให้ได้ถ่ายได้1,000คลิปนี่มันต้องใช้เท่าไหร่วะ ให้ได้ถ่ายให้ได้500คลิป2วันเรียน private กับผมนะคุณต้องถ่ายให้ได้500คลิป จะพาถ่าย500คลิปจากสินค้าประมาณ100ชิ้นก็ชิ้นละ5อันเดี๋ยวจะวางแผนถ่ายได้ปะ มาถึงที่ได้คลิป500คลิปไปลงคุณลงวันละ5คลิปแม่งก็ลงไป100วันน่ะคุณลงวันละ10คลิปก็มีคลิปลง ไป50วัน คุณลงวันละ50คลิปก็มีคลิปลงไป10วันprivate ครั้งละพันไม่ใช่ครั้งละพันครั้งละหมื่นตีเป็น10,000เดี๋ยวขอทำสไลด์ก่อนรับแม่งแค่เดือนละครั้งพอเหนื่อย แล้วรับเฉพาะคนเอินก่อนเนี่ยนะคือผมที่ผมไม่ค่อยเปิดนะเพราะว่าแบบทำท่าจะเรียน แต่สักพักไม่เรียนกูก็ขี้เกียจคุยบางครั้งคุยมาอยู่ไหนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ทำท่าจะเรียนแล้วก็ไม่เรียนอะไรอย่างเงี้ยกูก็ขี้เกียจคุยเลยตอนหลังก็ไม่เปิดคือบางครั้งอ่ะเขาแบบปะเสียเวลาคุยแล้วไง เสียเวลาคุย และให้ราคาไปตอนแรกแล้วด้วยคุยคุยคุยไปไปมามาไม่เรียนคือถ้าเกิดให้ราคาคุย มันก็มีอยู่นะ ก็มีที่เข้าใจได้อยู่ให้ราคาไปก็บอกว่าเดี๋ยวบอกขอเก็บเงินเรียนก่อนอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเข้าใจได้แต่บางครั้งคุยปุ๊บก็คุยให้ราคาไปคุยเหมือนจะเรียนสุดท้ายแม่งไม่เรียนคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยคือตอนนี้มันว่างงานอ่ะมันว่างงานมันก็แบบเปิด private ซะหน่อย บางคนบอกว่าเอ้ยเปิดคอร์สอีกแล้วเปิดตั้งแต่ค่าคอมวันละ20เนี่ย จริงๆน่ะ เดี๋ยวไปทำสไลด์ก่อนว่ะไปทำสไลด์ก่อนพูดถึงมันก็มีคนสนใจอ่ะ inbox มาช่องทางทัก inbox มาที่ หรือใน เนี่ย ก็คือการทำคลิปเยอะอ่ะคือจริงๆ private มันไม่มีอะไรหรอก private แม่งก็สอนเหมือนออนไลน์แหละแต่แม่งแบบว่าแค่แบบจี้คือข้อดีของการ ออนไลน์นะสอนออนไลน์นะคือแบบว่ามันไม่รู้ไงว่าพื้นฐานของคนเรียนแม่งมันจะเร็วหรือมันจะช้าบางคนแม่งไปความแบบว่า ไม่เคยทำมาก่อนกูไปเร็วแม่งก็ไม่ทัน พอกูไปช้าไอ้คนเร็วแม่งก็ มันก็แบบ ไปช้าจังวะอะไรเงี้ยข้อดีของ private อะผมจะมาคุยประมาณ20นาที คุยก่อนว่ามีความรู้อะไรมามั่ง จะได้จัดระเบียบว่ากูจะต้องใส่อะไรให้มั่ง อะไรประมาณนี้แล้วมันจะได้ไปมันได้ไม่เสียเวลา private ไม่ได้ทำให้ท่านรวยอ้าวแล้วจะเรียนทำเหี้ยอะไรประหยัดเวลาไงผมทำ TikTok มา7เดือนผมสรุป ให้ ภายในวันหนึ่งอีกวันหนึ่งแม่งเป็นถ่ายคลิปจะได้เห็นไงว่าถ่ายคลิปเป็นประมาณนี้จะได้แบบนั้นไม่แพงหรอกตอนแรกผมก็คิดนะตอนแรกผมก็จะคิดนะไอ้เหี้ยเอ้ย private 10,000ใครเขาจะเรียนวะ สำหรับผมมันคือแพงไงเพราะว่าผมไม่เคยเรียนพิเศษไม่เคยหาอะไรมาก่อนมันคือแพง แต่วันก่อนเนี่ยไปคุยกับแฟนแฟนบอกว่าเนี่ย ครูของลูกก็เขาแบบบางช่วงนี้เขาก็สอนคนทำงานเขาก็ไม่ได้เอาตังค์แพงมากหรอกเอา 4,000 สอน10 ครั้ง กูก็นึกในใจฮะ 4,000 10 ครั้งครั้งละประมาณชั่วโมงนึง นึกตัดภาพมาที่ผม สอนคอร์สสด10 ครั้งครั้งละ3 ชั่วโมง999อะไรอย่างเงี้ย แต่นะมันก็ถือว่าแพง 4,000 แต่ก็มีคนเรียนนะก็ไม่ก็คือหมื่น แล้วมันต้องจบมันต้องจ่าย กี่หมดวะก่อนจะ10 ครั้งนี่คือมันเรียนรู้ไม่หมดแน่เพราะมันเป็นวิชาแบบ อังกฤษอะไรอย่างเงี้ยแบบ แต่อันเนี้ย ผมเชื่อว่า private ครั้งนึงถ้าเกิดคุณพอมีพื้นฐานนะคุณจะไปได้เร็วขึ้นกูจะจับมาถ่ายคลิปจับมาตัดต่อตัดมานั้นแต่ราคาก็อาจจะแพงอยู่นะสำหรับบางคนแล้วก็ผมแต่บางคนเขาแบบใช้เงินบางคนเขาอาจจะใช้เงินแก้ปัญหาไงอย่างผมไง ขี้เกียจถ่ายคลิปกูโยนให้เด็กถ่ายอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบสะดวกเนาะมันสะดวกเขาอย่างผมว่าผมขี้เกียจถ่ายคลิป <laughs> ผมก็ใช้เด็กถ่ายก็เสียเดือนละประมาณ นู่นนี่นั่นตกคลิปละประมาณ6 บาทเดือนนึงถ่าย 3,000 คลิปใช่ปะ ก็6 38 18,000 18,000ประมาณ 18,000ค่าคอม 70,000เหลือ 50,000ไอ้เหี้ยแม่งกำไรตอนหลัง ad ไม่ได้ยิงแล้วด้วยปิด ad แบรนด์ยิงให้โอ้ 50,000เฮ้ยแม่งดีจะตายคือมันขึ้นอยู่คนสะดวกเนาะก็ มาให้ความรู้มาขายคอร์สว่ะ ก็การถ่ายเร็วๆนะ มาคลิปนี้จะพูดเรื่องการเกี่ยวกับการถ่ายเร็วแหละการถ่ายเร็วมันอยู่ที่ทักษะอยู่ที่อะไรด้วย อยู่ที่ทักษะอยู่ที่ประสบการณ์ เด็กที่ผมฝึกถ่ายอะตอนนี้ถ่ายเริ่มคล่องกันแล้วเพราะว่าเขาถ่ายบ่อยทำบ่อยมันอยู่ที่การทำบ่อยๆด้วยแล้วก็จี้จุดผมมัน private แบบฟรีกับผมไงผมจะจี้ไปเลยเอ้ยทำตรงนี้ต่อ ทำตรงนี้ต่อนะอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้แบบเริ่มสบายกูแล้วเด็กเก่งแล้วก็จะสบาย เนี่ย คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาการถ่ายเร็วก็คือถ่ายไปเลยแล้วก็อัพแล้วมันก็ได้ตังค์ห่างเว้นห่างเว้นอะไร แต่เดือนนี้ครับผมจะทำช่องคุณภาพทำช่องแบบตัดต่อ cut scene มั่งคือแบบมันเวลามันว่างไงเวลามันว่างอยากเปลี่ยนแนวมั่งจะทำแบบ cut scene ประมาณคลิปนึงประมาณ 1-3 นาที จะทำคุณภาพไม่รู้มันจะปังหรือเปล่าอยากรู้ว่าช่องอะไรก็ไม่บอกขอทำก่อนปังแล้วเดี๋ยวมาบอกคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ